กราบสวัสดีทุกคนตรงนี้คุณอยู่กับช่องสายป่านะครับ วันนี้ช่องสายป่าจะพาทุกคนไป ชมการสร้างเครื่องสีกาแฟแล้วว่าไม่ว่าเป็นเครื่องสีกาแฟเชอรี่หรือว่า ขบวนการ ปรับปรุงซ่อมแซม เครื่องสีกาแฟสารต่างๆนะครับ กระบวนการในที่นี้ในการซ่อมนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็คือการเชื่อมโครงสร้างนะครับโครงสร้างเหล็ก เครื่องสีสารนะครับ เป็นไอบินนะครับ เป็นถังหลักที่ขับเครื่องเครื่องสี คับเบอร์สาร นะครับ ในส่วนถัดไปนี้ก็คือ เอ่อเครื่องสีกาแฟเชอรี่นะครับ เครื่องสีกาแฟเชอรี่วันระบบเป็นสี่หัวนะครับ อันนี้มีตัวกองหินตัวดักหินตัวมีตัวน้ำวนนะครับ อันนี้วางเป็นระบบเป็นสี่เครื่องนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราวาง ระบบสี่เครื่องนะครับ ถัดไปอันนี้เป็นเครื่องสีกาแฟนะครับ แบบหมุนนะครับ แบบหัวเดี่ยวนะครับ เครื่องเดี่ยวนะครับ เครื่องเดี่ยวนะครับ มีระบบน้ำวงมีระบบเม็ดลอย นะครับนี่ครับถ้าสีออกมาแล้วก็จะเป็นเนี่ยเม็ดกะลาเม็ดใหญ่มากเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เม็ดใหญ่มากเลย
我河南就那样那么就是就是啊。
ในส่วนถัดไปนี้ก็คือ เออวันระบบสี่หัวเช่นกันครับเป็นระบบ ระบบใหญ่เลยครับ เหมือน วันระบบโรงงานใหญ่เลยครับ อันนี้คือสำหรับ ในส่วนถัดไปนี้ก็เป็นตัวดักหินครับ ที่กาแฟไหลลงลงไปนะครับ มีเป็นร่องๆนะตัว หินมันจะลงใส่ตรงนั้นนะครับ เป็นตัวดักหินนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวดักหินกาแฟจะมาจากบ่อแล้วก็จะไหลลงสู่ตัวลานตัวนี้นะครับ เป็นตัวดักหินจะไหลผ่าน เครื่องนี้จะคัดกรองหิน ในลานนี้แล้วก็ไปเข้าหัวสีนะครับ ครับในส่วนถัดไปนี้เป็นเครื่องสีเชอรี่แบบ หัวเดี่ยวนะครับ เป็นแบบเขย่านะครับเขย่าดั้งเดิมนะครับที่อยู่มานานแสนนานนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ โทรมาทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สอง หก สี่ เก้า สอง หรือว่าทางเพจ ร้านขุนกองสแตนเลสก็ได้นะครับ ถ้าถ้าหาเป็นเรื่องเครื่องสีกาแฟไว้ใจร้านขุนกองสแตนเลสนะครับ อย่าลืมติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ